ต้องดูก่อนช็อปเกมมิ่งเกียร์ลดราคาประจำเดือนสิงหาคมเฟสคัดมาให้ลดเยอะตั้งแต่สายงบหลักร้อยไปถึงตัวแรงแต่ราคาถูกลงมา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ กดไลค์กดติดตามแล้วเราไปเริ่มช็อปกันเลยค่ะ มาเริ่มเกมมิ่งเกียร์ลดราคาแรกกับ Fantech MCX ศูนย์หนึ่ง Leviosa ตัวนี้เฟซทำรีวิวเต็มๆไว้เรียบร้อยและผลตอบรับดีมากๆ หลายๆคนซื้อตามกันไปก็บอกว่าเอ้ยพูดคุยกับเพื่อนเสียงมันดี ตัวนี้ก็เลยหยิบมาแนะนำค่ะ เพราะเฟซลองเองมันก็คุ้มตามราคา เป็นไมโครโฟนคอนเดนเซอร์รับเสียงแบบ cardioid ด้านหน้านะคะ และเพิ่มความเป็นเกมมิ่งด้วยไฟ อาร์ จี บี ตรงหัวไมค์แถมยังมีโหมด Echo มาให้ด้วย ตัวโหมดเนี้ยมาทำให้เสียงเราก้องๆเหมือนงานวัดนะคะ สามารถเอาไปไว้พูดคุยหรือว่าร้องเพลงก็ได้ แล้วในเซต Fantech MCX ศูนย์หนึ่ง Leviosa เนี่ยมีขาไมค์มาให้พร้อมใช้ แต่ข้อสังเกตคือตัวไมค์ค่อนข้างสูงมาก อาจจะบังหน้าจอได้ ต้องลองจัด setup ดีๆหน่อยค่ะ แล้วในคลิปรีวิวเต็มๆที่เฟซทำไปอ่ะหลายๆคนถามว่ามันราคา หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ นี่ แต่ทำไมในคลิปบอกแค่ เก้าร้อยเก้าสิบ ก็มันต้องซื้อตอนลดไงแก แล้วในช่วง แปดจุดแปด นี้เขาก็เลยจัดโปรอยู่นะคะ เฟซเลยเอามาแนะนำใน Shopee เนี่ยลดราคาทั้งวันเลยเหลือแค่ เก้าร้อยเก้า บาท ราคาประหยัดไปถึง สี่ร้อย นะ ถ้าเกิดใครสนใจเฟซแปะพิกัดไว้ให้ใต้คลิปแล้วนะคะ ไปกดใส่ตะกร้ารอไว้ได้เลย รวมไปถึงไปเก็บโค้ดลดต่างๆในร้านกันด้วย จะได้ราคาถูกๆค่ะ และไอเทมเกมมิ่งเกียร์ลดราคาต่อมาที่น่าสนใจกับ Tsunami MK ศูนย์สาม คีย์บอร์ด Mechanical ที เค แอล ราคาหลักร้อย แน่นอนว่าเป็น Mechanical Keyboard ไซส์แบบนี้เหมาะสำหรับสายเล่นเกมอยู่แล้ว ส่วนสวิตช์ Mechanical ที่เขาใช้ก็เป็นแบบแท้ๆเลยเป็นของแบรนด์ Outemu มีให้เลือกทั้ง Red Blue Brown ใครที่อยากลองเล่น Mechanical แต่ว่ามีเงินน้อย มีงบประมาณไม่เกิน ห้าร้อย ตัวนี้ก็สามารถซื้อได้แล้วค่ะ เฟซมีรีวิวเต็มๆของตัวนี้อยู่ในช่องด้วยก็สามารถเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้ สเปคอาจจะไม่ได้หวือหวามากนะคะ พวกงานประกอบเมื่อไปเทียบกับตัวราคาแพงๆอ่ะมันก็เทียบกันไม่ได้อยู่แล้ว แต่ตัวนี้ก็มีไฟ อาร์ จี บี เป็นแบบ fix สีแต่ละโซนมาให้ ได้สวิตช์ Mechanical แค่นี้เพชรว่าก็โอเคละ มาดูโปรกันบ้างค่ะ ในวันที่ แปดจุดแปด เนี่ยจะมีโปรลดราคานะคะ จาก แปดร้อยเก้าสิบ บาท เหลือเพียงแค่ สี่ร้อยสี่สิบเก้า บาท แล้วก็จะมีบวกเพิ่มขึ้นไป ยี่สิบ บาทสำหรับ Red Switch แล้วก็ Brown Switch นะคะ เป็น สี่ร้อยหกสิบเก้า บาท ถ้าเกิดใครสนใจเนี่ยสามารถเข้าไปสั่งซื้อกันได้เลย เฟซแปะพิกัดไว้ให้เรียบร้อยค่ะ มาต่อกับอีกคีย์บอร์ดรุ่นหนึ่งจากแบรนด์คนไทย Gconic a เจ็ดห้า นั่นเองค่ะ คีย์บอร์ด Low Profile ไซส์ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นคีย์บอร์ดที่เพิ่งออกมาไม่นานแล้วก็มีโปรลดราคามาแล้วนะคะ จริงๆคีย์บอร์ดตัวนี้ก็เหมาะสำหรับสายทำงานด้วย หรือว่าถ้าเกิดใครเอาไปเล่นเกมก็สามารถใช้ได้ค่ะ โดยสเปคจุดเด่นหลักๆก็คือเป็นคีย์บอร์ด Low Profile น้ำหนักก็จะเบาสามารถพกพาได้สะดวก รวมไปถึงตัวนี้เนี่ยมีโหมดการเชื่อมต่อถึง สาม โหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นเสียบสาย ใช้ไร้สาย Wireless สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ หรือว่าบลูทูธ แล้วก็ตรงตัว Keycap เนี่ยเขาทำการยิงเลเซอร์ทะลุไฟลอดทั้งภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาไทยมาให้เรียบร้อย แบรนด์คนไทยเขาก็ต้องใส่ใจภาษาไทยอยู่แล้ว หรือใครชื่นชอบไฟ อาร์ จี บี รุ่นนี้เขาก็ใส่มาให้ค่ะ ถ้าเกิดใครชื่นชอบตัวนี้อยู่แล้วเนี่ยแล้วก็อยากได้นะคะ ทางแบรนด์จัดเซตเป็นคู่ระหว่างคีย์บอร์ดกับ keycap เอาไว้ปรับเปลี่ยนเพิ่มเติมได้ โดยทั้งเซตปกติเนี่ยราคาจะอยู่ที่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท แต่ในวันที่ แปดจุดแปด เขามีโค้ดลดราคาค่ะ หนึ่งร้อย บาท ก็จะเหลือ สองพันแปดร้อยเก้าสิบ บาท อาจจะลดไม่เยอะนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดใครอยากประหยัดร้อยนึงเนี่ยก็ไปกดสั่งซื้อกันได้ค่ะ เกมมิ่งเกียร์ต่อมาเฟสขอพาไปดูเรื่องของเมาส์เบาที่ใครหลายๆคนเนี่ยอยากลองอยากเล่นกันมาก นั่นคือเมาส์จากแบรนด์ Glorious ค่ะ ในเดือนสิงหานี้พี่แกก็เอามาลดแทบทุกรุ่นเลยค่ะ ตั้งแต่โมเดล O O ลบ D แล้วก็ D ลบ โดยจุดเด่นของเมาส์แบรนด์นี้ก็จะมีเรื่องของน้ำหนักเบานะคะ เซ็นเซอร์ของทาง Glorious บี เอ เอ็ม เอฟ หลายๆคนเนี่ยก็ชื่นชอบกันมาก รวมไปถึงการใช้งานไร้สายค่ะ Wireless สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ ใครที่ชอบเมาส์ทรง balance หรือว่าเมาส์มือขวาทางแบรนด์ก็มีมาให้เลือกค่ะ และในช่วงที่เศรษฐกิจแบบนี้นะคะ ทางแบรนด์ก็มีการปรับราคาขึ้นไปสูงกว่าเดิมด้วย จากปกติเนี่ยราคามันอยู่ประมาณ สามพัน กว่าบาท แต่มีการปรับราคาขึ้นไปอยู่ที่ สามพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท ซึ่งเฟซแนะนำเลยว่าถ้าเกิดใครอยากได้เมาส์ตัวนี้อยู่แล้ว ให้ซื้อตอนช่วงโปรลดราคาค่ะ มันจะได้ราคาแบบไม่ได้สูงมากเกินไป ตัวนี้ตอนลดแล้วจะเหลือ สามพันสามร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ โดยโปรเนี่ยจะจัดตั้งแต่วันที่ เจ็ด ถึงวันที่ สิบแปด สิงหาคมนี้ ใครแบบเฮ้ยกำลังเก็บตังค์ได้ประมาณ สองพัน กว่าบาทและเก็บต่อได้อีกนิดนึงค่ะยังมีเวลารวมไปถึงใครอยากได้คีย์บอร์ดเกมมิ่งเกียร์ จี เอ็ม เค Pro ขนาด เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ทางแบรนด์ก็เอามาลดราคาด้วยจาก หนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท ตอนนี้เหลือ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ประหยัดราคาไปได้ประมาณหลักร้อยนะคะ ห้าร้อย สองร้อย ก็ว่ากันไป แต่ก็ดีกว่าซื้อราคาเต็มนะทุกคนคิดในแง่ดี ถ้าใครไม่รู้ว่าเฮ้ยจะเลือกเมาส์รุ่นไหนดีเนี่ย ในช่องเฟซแทบจะมีรีวิวครบเลยค่ะ ลองเข้าไปดูกันได้ แนะนำเกมมิ่งเกียร์ลดราคาไปแทบจะครบเสร็จแล้วยังเหลือเรื่องของหูฟัง เลยหยิบ Razer Hammerhead Pro v ทู In Ear มาแนะนำกันค่ะ หูฟังจากค่ายงูเขียวแบบ In Ear เหมาะกับคนที่แบบเฮ้ยรำคาญการครอบหูมากเลย มันร้อนมาก ตัวนี้ก็จะเหมาะมากๆค่ะ แถมยังเอาไปใช้งานกับมือถือได้ด้วย หรือว่าจะใช้กับคอมพิวเตอร์ รุ่นนี้ออกมาจำหน่ายหลายปีแล้ว แต่ว่าเหล่าเกมเมอร์ก็ยังนิยมซื้อกันอยู่ โดยสเปคที่น่าสนใจหลักๆค่ะ คือหูฟังรุ่นนี้เนี่ยเขามีไมโครโฟนมาให้ในตัว จะเอาไปเสียบกับมือถือคอมพิวเตอร์ก็สามารถสลับใช้ได้ ในด้านของ driver เสียงจะอยู่ที่ สิบ มิลลิเมตร มีการปรับจูนเสียงมาให้แล้ว จากที่เฟซลองไปดูรีวิวมาเนี่ย หลายๆคนก็บอกว่าโอเค สามารถใช้ฟังเพลงทั่วไปได้ อยู่ในเกณฑ์ที่ดีเลยค่ะ รวมไปถึงการใช้ฟังเสียงเท้า เล่นเกมนู่นนี่นั่น ถ้าเกิดมี sound card อยู่ในเครื่องด้วยเนี่ย ก็จะช่วยขับเรื่องเสียงดีมากยิ่งขึ้น สำหรับใครที่สนใจหูฟัง in-ear อยู่แล้วมีงบประมาณ หนึ่งพัน นะคะ ตัวนี้ตอบโจทย์มาก เพราะราคาเต็มของเขาอยู่ที่ หนึ่ง พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท แต่จะมี flash sale ค่ะใน Mercular เหลือเพียงแค่ เก้าร้อยเก้าสิบ บาท จะจัดโปรในวันที่ แปดจุดแปด เวลาเที่ยงคืนถึงตีสาม ยังไงก็รีบไปกด flash sale กันได้ รวมไปถึงใน Mercular เนี่ยมีเกมมิ่งเกียร์ลดอีกเยอะมากทุกคนต้องเข้าไปดูจริงๆค่ะ เอาใจสำหรับสายหูฟังแบบเป็น headset ครอบหูกันบ้าง เฟซหยิบมาเป็น Logitech G Pro X Gaming เป็น headset ที่เหมาะกับคนที่อาจจะแบบ เฮ้ย ไประดับโปรอีกสักนิดนึง รวมไปถึงสเปคที่ใส่ให้มาเนี่ย ค่อนข้างจะน่าสนใจมากๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Driver Pro G ห้าสิบ มิลลิเมตร ให้เสียงสำหรับการเล่นเกมเนี่ยดีเลย ถ้ายิ่งมี sound card นะ โอ้โห เลิศเวอร์ หรือใครอยากใช้ได้แบบสะดวกสะดวกก็จะมี sound card เจ็ดจุดหนึ่ง มาให้อยู่แล้วนะคะ ไม่ต้องไปซื้อเพิ่มเติม แต่ที่แนะนำ sound card ที่เขาขายแยกเนี่ย บางแบรนด์เขาจะมีแบบเสียงที่มันดึงประสิทธิภาพได้ดีกว่า อันนี้ก็แล้วแต่ทุกคนชอบเลย และที่เฟซชอบค่ะก็จะเป็นเรื่องของไมโครโฟน ตัวนี้จะเป็น Blue Voice ก็คือแบรนด์ Blue ที่มันอยู่ในไมโครโฟนอะทุกคน ตัวเราแบบหลายพันอะเขาใส่เข้ามาให้ในหูฟังตัวนี้ เอาจริงจุดเด่นของเขาน่าจะเป็นเรื่องการปรับ อี คิว ต่างๆในโปรแกรมค่ะ Preset ไมโครโฟนเนี่ยน่าสนใจมากแล้วให้เสียงที่ดีด้วย บอกเลยว่าถ้าเกิดใครอยากเน้นเป็นสตรีมเมอร์ไม่ต้องซื้อไมค์เพิ่มใช้ไมค์หูฟัง เฮ้ย ตัวนี้ก็น่าสนใจนะ มาในส่วนของโปรลดราคากันบ้างค่ะ เปิดตัวมาประมาณเกือบ สอง ปีแล้วสำหรับหูฟังตัวนี้ ราคาเนี่ยมันก็จะเริ่มลดทอนลงมาจาก ห้าพันสองร้อยเก้าสิบ เหลือประมาณ สี่พัน กลางๆ แต่ตอนนี้ทางร้านเพชรลาโต้ค่ะ จัดโปรโมชั่นร่วมกับ Shopee เหลือเพียงแค่ สามพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท ถือว่าลดเยอะมากๆเลยนะคะ พอเฟซไปเช็คราคาข้างนอกเนี่ยยังอยู่ใน rate ประมาณ สี่พัน อยู่ อันนี้ก็ต้องไปเก็บโค้ดลดเพิ่มเติมด้วย ถ้าเกิดใครสนใจค่ะ สามารถเข้าไปดูรายละเอียดใต้ล่างคลิปได้เลย เดี๋ยวเฟซจะแปะไว้ให้เนาะ และนี่ก็จะเป็นทั้งหมดของเกมมิ่งเกียร์ลดราคาน่าซื้อประจำเดือนสิงหาคมค่ะ ถ้าเอาตามจริงยังมีอีกหลายแบรนด์หลายร้านลดเยอะมากๆ แต่ถ้าเฟซหยิบมาหมดเนี่ย โอ้โห คลิปนี้ยาวเป็น สอง ชั่วโมงแน่นอน หรือถ้าเกิดใครอยากรู้จริงๆว่ามีตัวไหนอีกบ้างเนี่ย เดี๋ยวเฟซจะเขียนบทความไว้ในที่ FreshZOfficial ดอท คอม ให้ค่ะ สามารถไปอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้เลย สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้หวังว่าจะชอบช่วงใหม่กันนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เฟซด้วย แล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะทุกคน บ๊ายบาย